สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรจะมาเก็บผักโอซีนะคะ เห็นไหม เราใช้เกียวเกี่ยวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผักของประเทศญี่ปุ่นนะคะใช่ไหมปุ๊ เนาะอันนี้จะเป็นผักของประเทศญี่ปุ่นนะคะ กินแล้วมีประโยชน์ค่ะ เพราะว่ายายพรมาบ้านเพื่อนแล้วก็แม่เพื่อนก็ปลูกไว้เต็มเลยค่ะ ค่ะยายพรก็เก็บได้เยอะขนาดนี้แล้วนะคะ พอยังปุ๊มันเยอะแล้วนะ ทั้งหมดเลยเหรอ คนอื่นจะไม่ได้กินหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแม่บอกมันขึ้นง่าย ยิ่งตัดยิ่งขึ้นสวย ยิ่งเยอะ
จะได้เนี่ย พอแล้วมั้งปุ๊พอแล้วค่ะ
มี สองถุงเด้
เออเยอะไปละปุ๊ เดียวก็พอแล้วค่ะ เพื่อนเอามาให้สองถุงนะคะ แต่เอาแค่ถุงเดียวก็พอเรากินสองคนค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย